เย้ของมาแล้วค่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวทางบริษัทจะทยอยส่งมาเรื่อยๆเนาะ ก่อนที่บีจะส่งกลับไทยนะคะ อันนี้คือคือนี่ทุกคนน่ารักมาก ดูในกล้องอาจจะอาจจะเป็นแบบสีม่วงมากหน่อย แต่จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ม่วงขนาดนั้นนะ จริงๆแล้วอันนี้เขาเรียกว่าสีน้ำเงินนะคะ กระเป๋าสะพายเดี๋ยวบีสะพายให้ดูอีกทีนึงเนาะ นี่นะคะ ใครสั่งของใครบ้างเอ่ย แล้วก็มีสองสีนะคะ อันนี้ก็คือมูมิน กระเป๋ามูมินสะพายเนาะ ก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ อันนี้จะเป็นออกสีน้ำตาลเนาะ จะเป็นออกสีน้ำตาลมูมินปิกุมือนะคะ นี่มูมินอยู่ตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นสะพายสายปรับได้นะคะ อันนี้น้ำตาน้ำตาลก็จะเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ ส่วนสีฟ้าก็จะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ นี่เลยซิปทองอะไหล่ทอง นี่นะคะ อันนี้สีเงินแล้วก็อันนี้ก็รุ่นใหม่ล่าสุดเลย อันนี้จะเป็นแบบนุ่มๆนะคะ คือนุ่มมากทั้งใบเลย นุ่มทั้งใบเลยนะคะ เปิดตรงข้างบนตรงนี้ตรงเป็นซิปนะคะ แล้วก็เปิดนี่เป็นอะไรสีเงิน อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กนะคะ คือเราหรือว่าเราจะใส่เสื้อผ้าไปต่างจังหวัดก็ได้ ใส่ได้ถึง หนึ่งถึงสอง ชุดนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็สายปรับได้นะคะ นี่นุ่มมาก คือแบบสะพายแล้วไม่เจ็บไหล่ไม่เจ็บหลังนะคะ นี่น่ารักมากเลย อันนี้จะมีสองสีนะคะ นี่เดี๋ยวบีจะลงให้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าเผื่อมีใครสนใจเนาะ แล้วก็อันนี้คือกระเป๋าผ้าโมมินที่ลงไปนะคะ ก็อันนี้จะเป็นใบเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นใบเล็ก นี่ อันนี้จะเป็นใบใหญ่ ข้างล่างจะเป็นใบใหญ่ นี่เนาะ ก็จะมีเป็นแบบโมมิน คือจะบอกว่าผ้าดีมาก กระเป๋าผ้าดีมาก ใบเล็กจะมีซิปให้นะคะ ใบเล็กจะมีซิปดีดีดิง แล้วก็เขาจะมีรูปโมมินแถมไปด้วยแบบนี้เนาะ ห้อยน่ารักน่ารัก แล้วก็ใบใหญ่ก็จะมีโมมินแถมให้ด้วยเหมือนกัน นี่นะคะ ใบใหญ่ก็จะเป็นลายเดียวกัน อันนี้พี่เขาสั่งมานะคะ แต่ว่าใบใหญ่จะไม่มีซิปนะคะ แต่ว่าจะมีซิปข้างในเอาไว้ใส่ของเนาะ นี่เลยจ้า ใครสนใจรีบนะคะ รีบด่วนเลยทักไลน์บีมานะ เดี๋ยวบีจะลงให้ที่ตรงหัวข้อคลิปนะคะ น่ารักมาก น่ารักสุดๆ อ่ะ เดี๋ยวสะพายให้ดูค่ะ จริง อันนี้คือใบสีน้ำเงินนะคะ นี่น้ำเงิน สวยงาม นี่ทุกคน นี่จ้าสีน้ำเงิน คือมันเท่อะคือจะใส่ชุดอะไรก็สะพายก็เก๋ๆนะคะ อ่าอันนี้บีบอกไปแล้วยังว่ามันมีสองซิปนะคะ มีซิปข้างหน้าแล้วก็มีซิปตรงกลาง อย่างที่เห็นตรงนี้เนาะ น่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกใบกันค่ะ อันนี้อีกใบหนึ่ง ใบไหนก็น่ารักทุกคน น่ารักจริงๆ ดูค่ะ นี่ น่ารัก อ่ะ รีบสั่งกันมานะคะ บีจะส่งกลับเมืองไทยแล้วนะ ต้นเดือนนะคะ สวย ไม่ถึงไหมคะ สวย บ๊ายบาย